ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ในเกม Seal Online นะครับอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ที่ชื่อว่า Seal Rebirth นะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำระบบคร่าวๆของเกมนะครับมีอะไรบ้างนะครับผู้เล่นใหม่ที่สร้างตัวละครเสร็จแล้วเนี่ยจะได้รับอะไรบ้างนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับใครที่สร้างตัวละครเสร็จแล้วเนี่ยพอเข้าเกมมาแล้วนะครับที่เราจะได้รับนะครับให้เรากดตัว T ขึ้นมาดูนะครับอ่ะตัว T เนี่ยก็จะเป็นค่า status ตรงนี้นะครับเราจะได้อะไรบ้างนะครับก็จะเป็นตัวนี้ครับแว่น Ray-Ban แล้วก็เป็นชุดมังกรสีดำนะครับอ่าแล้วก็เป็นอาวุธเริ่มต้นเนี่ยประจำอาชีพนะครับ ถามว่าตรงนี้ได้ทุกคนไหมได้ทุกคนนะครับที่สร้างตัวละครใหม่เลยนะฮะทุกคนเป็นตัวช่วยในการเก็บเลเวลในช่วงแรกๆของทุกคนนะครับอ่าไม่ว่าจะสร้างอาชีพไหนก็จะได้มาเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัว B ดูนะครับอ่าเราจะได้ item cash ประมาณนี้นะครับสำหรับการเริ่มต้นนะครับก็จะมีปั๊ม auto นะครับตัวนี้นะครับจะเป็น item ที่จะช่วยในการกดใช้ยาโดยอัตโนมัตินะครับอ่าแล้วตัวต่อไปนะครับจะเป็นตัวช่วยในการให้อาหารสัตว์ แบบอัตโนมัติด้วยนะครับต่อไปนะครับจะเป็นคูณ อี เอ็กซ์ พี นะครับบวกหนึ่งร้อยแล้วก็คูณ drop บวกหนึ่งร้อยนะครับก็จะได้ไปอย่างละสองชิ้นนะครับยาทั้งหมดห้าสีนะครับก็จะเป็นยาเพิ่ม strength ยาเพิ่มเวทนะครับยาเพิ่ม defense ยาเพิ่มความแม่นยำ dex นะครับแล้วก็เพิ่มอัตราการหลบหลีกนะครับขวดสีม่วงนะอ่ะก็จะได้รับไปด้วยนะครับสำหรับใครที่สร้างตัวละครใหม่ในวันนี้นะครับอ่าก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับใครที่สร้างตัวละครใหม่มาแล้วนะครับถามว่า พอเราสร้างตัวละครแล้วเนี่ยให้เรามาดู item mall สักนิดนึงนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ทุกคนนะครับเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยให้เราไปที่หน้าเพชรก่อนเลยสิ่งที่เราจะต้องซื้อนะครับเป็นอันดับแรกเลยนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ทุกคนนะครับก็คือกุ้งนะครับกุ้งเนี่ยจะช่วยเพิ่ม status มาจำนวนหนึ่งนะครับและช่วยในการเก็บเลเวลด้วยนะเพราะว่า stat ที่ได้จากกุ้งเนี่ยมันไม่ได้เยอะนะครับแต่ว่ามันช่วยให้เราเก็บเลเวลได้ง่ายขึ้นในช่วงแรกๆนะครับอ่าถามว่ากุ้งมีหมดอายุไหมมีหมดอายุนะครับเห็นไหมวันหมดอายุข้างล่างตรงนี้นะครับสามารถดูได้เลยนะครับว่ามันหมดอายุเมื่อไหร่โดยปกติแล้วนะครับมันจะมีอายุประมาณเจ็ดวันนะครับหลังจากวันที่เรากดใช้นะครับไม่ใช่หลังจากวันที่เราซื้อนะต้องเป็นวันที่เราใช้นะครับมันจะหมดอายุนะครับ ถามว่าออกเกมแล้ว วันเวลาลดไหมสำหรับเซิร์ฟนี้นะครับวันเวลาลดด้วยนะครับ ก็ต้องบริหารจัดการดีๆนะครับโอเค และก็เข้าไปดูที่ item mall กันต่อนะครับว่าเราเนี่ยควรที่จะเติมซื้ออะไรบ้างนะครับในช่วงแรกๆนะถ้าสมมุติว่าเขาไม่ได้มีแจกใช่ไหมสิ่งที่จะต้องซื้อเป็นอันดับแรกเลยสำหรับ ผมนะความคิดผมนะครับก็คือต้องซื้อตัวนี้ครับต่อไปนะก็คือสิ่งที่เราจะต้องซื้อนะก็จะเป็นคูณนะครับคูณ อี เอ็กซ์ พี กับคูณ drop นะครับ ชิ้นต่อไปที่เราจะต้องซื้อนะครับนั่นก็คือกระเป๋าเพิ่มช่องนะครับอันเนี้ยแล้วแต่ความจำเป็นของแต่ละคนส่วนตัวผม ช่องน้อยไม่เพียงพอครับถ้ามีขยายช่องผมซื้อแน่นอนครับ ซื้อขยายช่องไปเลยอย่างน้อยๆก็ยี่สิบสี่สล็อตครับอ่า ยี่สิบสี่สล็อตเนี่ยดูยังไงครับกดตัว i ขึ้นมา ตรงนี้นะครับเขาจะมีให้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันไม่เพียงพอหรอก ก็ ยี่สิบสี่ สล็อตก็คือ หนึ่ง หน้าตรงนี้เลยนะครับ พออันที่สองก็จะเพิ่มไอเทมช่องสอง ช่องสามนะครับ ถามว่าถาวรไหมสำหรับกระเป๋าตัวนี้นะครับ สำหรับกระเป๋าตัวนี้เป็น อ่ากระเป๋าที่เพิ่มแล้วเพิ่มเลยนะครับ ถาวรนะ ไม่ต้องมาซื้อซ้ำหรือหมดเวลานะครับ สามารถซื้อหนึ่งครั้งใช้ได้ตลอดชีพนะครับ แต่บอกก่อนนะครับว่าได้แค่หนึ่งตัวละครเท่านั้นนะ อ่า ถ้าจะเอาไปใช้ตัวละครอื่นก็ต้องซื้อใหม่นะครับ อ่ะ ก็ลองไปเลือกใช้กันดู เอาไว้ใส่ในตัวหลักหรือตัวฟาร์มก็ได้ แล้วแต่ อ่า ต่อไปนะครับ สำหรับใครที่ไม่รู้ว่าคลังเปิดยังไงนะครับ หรือว่าจะไปฝากของในคลังเนี่ย เพิ่มตรงไหนไปเพิ่มยังไงนะครับ อ่ะ เราเดินมากันตรงนี้ก่อนเลย ถึงแล้วนะครับ ถ้าอยู่ใน map นะครับ มันจะอยู่ตรงนี้ หนึ่ง จุด แล้วก็ตรงนี้ หนึ่ง จุดนะครับ เป็นรูปถุงเงินนะครับ ให้เรามาคุยกับ Bank Teller นะครับ พอคุยแล้วเนี่ย ถ้าใครยังไม่เคย อ่า กรอกรหัสเนี่ย ก็ต้องทำการ register รหัสก่อนนะครับ อ่า ก็คือต้องกรอกรหัสไปก่อนนะครับ พอกรอกรหัสเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะเด้งมาหน้าตาแบบผมนะครับ คือข้างบนข้างล่างต้องเหมือนกันนะ ตอนที่กรอกรหัสนะครับ อ่ะ พอกรอกเสร็จแล้วเนี่ย ก็มาใส่รหัสอีกทีนึง เพื่อทำการเปิดคลังนะครับ นี่ อ่ะ ผมก็จะเปิดคลังมาแบบนี้นะครับ อ่ะ เสร็จแล้วเนี่ย เวลาเราใส่นะครับ เราสามารถดึงตรงนี้นะครับ ดึงค้อนหรือว่าดึงของที่เราต้องการจะฝากเนี่ย ยัดเข้าไปในคลังแบบนี้ได้เลยนะครับ อ่า พอดึงมาใส่แล้วเนี่ยก็จบแล้วครับ เราสามารถปิดได้เลย แต่เวลาถอนนะครับ ต้องใช้เงินนะครับ หนึ่งร้อย ซีเกลนะ หนึ่งร้อย มันนี่ตรงนี้นะครับ ในการถอนด้วยนะครับ แต่ตอนนี้คือผมยังไม่มีเงินในการถอนนะครับ ก็ไม่สามารถถอนได้นะครับ ก็ฝากเอาไว้อย่างนี้ก่อนละกัน โอเค อันนี้ก็เป็นระบบคลังนะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่ที่ไม่ทราบนะครับ ว่าเออมันมีระบบคลังในการฝากด้วย เพราะทุกเกมนะครับ ที่เป็นเกมเก็บเลเวลส่วนใหญ่แล้วจะมีคลังในการฝาก อ่า ของต่างๆไว้ด้วยนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ เป็นระบบการอัพ skill การอัพ skill เนี่ยให้เรานะครับกดตัว K ขึ้นมานะครับทุกคน มันจะมีสองหน้าต่างเด้งขึ้นมาให้เราแบบนี้นะครับ หน้าต่าง skill แบบอันใหญ่นะครับ เอาไว้ใช้ในการอัพ skill นะครับ ส่วนหน้าต่างอันเล็กๆเนี่ยเอาไว้ใช้ในการลาก skill ไปใส่ในช่อง อ่า shortcut key นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนอีกทีนะ เดี๋ยวเรามาดูการอัพ skill กันก่อนดีกว่า การอัพ skill นะครับ เราสามารถกดคลิกซ้ายนะครับ ในการอัพ skill แบบนี้ได้นะครับ และถ้าเรากดพลาดโดยที่เรายังไม่ได้กด Apply เนี่ย ถ้าเราสามารถคลิกขวาเพื่อทำการลดนะครับ อ่า แต้มที่เราอัพ skill ไปได้ อย่างผมต้องการอัพ skill นี้นะครับ เพื่อจะไป skill นี้เราก็มาดู skill นี้ก่อนนะครับว่า อ่า มันใช้ skill ทางผ่านหรือว่า skill เนี้ยเท่าไหร่นะครับ โดยมันจะบอก อ่า ค่อนข้างละเอียดข้างล่างนะครับ ว่าต้องการหก point นะครับ point เราสามารถดูจากตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็ตัวความต้องการเนี่ยต้องการ skill ไหน อันเนี้ยมันบอกว่าต้องการ skill นี้นะครับเลเวลเท่าไหร่เลเวลห้านะครับผมก็ต้องอัพ skill เนี้ยให้เป็นเลเวลห้านะครับหรือ skill max นั่นเอง เพื่อที่จะมาอัพ skill นี้ได้นะครับนี่เห็นไหมแล้วก็ระดับความชำนาญเลเวลสิบเนี่ยก็คือ skill เนี้ยมันสามารถอัพได้ถึงเลเวลสิบนะครับ และต้องการเลเวลสิบห้าก็คือเราต้องเก็บเลเวลตัวละครของเราเนี่ยให้เลเวลสิบห้าก่อนนะครับ โดยกดตัว T ขึ้นมาแล้วก็ดูตรงนี้ก็ได้ หรือจะดูซ้ายมือข้างบนก็ได้นะครับ แล้วก็อัพขึ้นมาอ่าถ้ายังไม่ได้กด apply พอกดออกไปมันก็ต้องมานั่งอัพใหม่นะครับอ่ะผมจะอัพแบบนี้นะครับ แล้วก็อัพ skill นี้เข้าไป ให้ได้เลเวลสามอ่าตอนนี้คือ skill ผมหมดแล้ว ถูกไหม อัพอันนี้มาติดไว้สักหน่อยก็ได้อ่ะเพื่อเพิ่ม critical นะครับอ่ะแต่ละอาชีพก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ก็ต้องไปเรียนรู้กันนะว่าแต่ละ skill แต่ละ passive อะไรพวกเนี้ยมันต้องอัพยังไงบ้างแต่ละสายนะครับอ่ะพอเสร็จแล้วนะครับ พออัพเสร็จแล้วเนี่ยกด apply เข้าไปปึ้งเรียบร้อยครับ skill ที่เราอัพเนี่ยมันก็จะ สามารถใช้งานได้แล้วนะครับอ่ะทีนี้นะครับ เวลาเราจะใช้งานเนี่ยนะทุกคนมันใช้ยังไงนะครับ คือถ้าเรากดหน้าต่างตัว K ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับมันก็จะอาจจะแบบไม่สะดวกนะครับ เห็นไหมมันก็ไม่สะดวกให้เรากดตัว Q ขึ้นมาครับพอตัว Q ขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็น shortcut key ตรงนี้นะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ เวลาเราจะใช้เนี่ย อันนี้ก็คือเลขหนึ่งเลขสองบนคีย์บอร์ดของเรานะครับ ถ้าเกิดเรากดบวกขึ้นมาเนี่ย มันก็จะเป็นช่องสล็อตข้างล่างขึ้นมาอีก ก็จะเป็น เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง นะครับ หรือถ้าเกิดใครไม่พอใจแบบว่าโอ้ skill ผมเยอะมากเลยพี่อะไรอย่างเงี้ย กดตรงนี้ก็ได้ครับ หรือจะไปตั้งก็ได้นะครับ จะกด alternate Q ก็ได้นะ ของผมตั้งไว้ที่ alternate Q นะครับ มันก็จะสลับเป็นสล็อตหนึ่งสล็อตสองนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองใส่ skill ไปปุ๊บ เห็นไหม นี่ อันนี้สล็อตสล็อตสองไอ้สล็อตหนึ่งอันนี้เป็นสล็อตสองอ่ะ เห็นไหมเนี่ยผมกด alternate Q นะครับ มันก็จะสลับสล็อต อ่า ก็จะช่วยได้เยอะนะครับ ถ้าเกิดใครที่แบบว่า skill เยอะๆ ของปั๊มเยอะๆเนี่ย อ่า ก็สามารถสลับได้แบบนี้ ทีนี้พอลากมาใส่แล้วเนี่ย เวลาเราจะกดใช้ใช่ไหมอย่างสมมุติว่าผมจะกดใช้ skill นี้ skill ที่อยู่ในช่องเลขหนึ่งผมก็กดเลขหนึ่งบนคีย์บอร์ด เห็นไหมมันก็ยิงออกไป ปุ๊บ เห็นไหมง่ายๆครับ แบบนี้เลยนะทุกคน โอเค อันนี้ก็จะเป็นการใช้ skill นะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับ เป็นการอัพ status กันบ้างดีกว่า เพราะว่าเกมนี้นะครับ มันจำเป็นที่จะต้องอัพ status ด้วยนะ การอัพ status นะครับ ให้เรากดตัว T ขึ้นมาครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลย เหมือนตอนที่ผมกดให้ดูว่าเราได้ของอะไรบ้างนะครับ เมื่อตอนสร้างตัว status หลักๆ เนี่ยของเกมนี้นะครับ จะมี Strength Agi Intelligence Luck แล้วก็ Stamina สุดท้ายก็เป็น Wisdom นะครับ อ่ะ ก็จะมีอะไรบ้างล่ะ มีความแข็งแกร่งก็จะเป็นสาย Strength นะครับ Agi ก็จะเป็นความว่องไวความแม่นยำนะครับ Intelligence นะครับ ก็จะเป็นสายเวท Luck เนี่ยครับ ก็จะเป็นสายหลบนะครับ Stamina ก็คือเลือดนะครับ แล้วก็ Wisdom เนี่ยก็จะเป็น mana นะทุกคน ส่วนตัวผมแล้วเนี่ย ผมเล่นอาชีพ Hunter นะครับ ถ้าไม่ได้อัพ status ตามชุดนะครับ ก็จะเป็นการลง Strength ล้วนนะครับ อ่า มันก็จะง่ายๆครับยิงแรงด้วย นี่สำหรับอาชีพสาย hunter นะครับ อาชีพอื่นเนี่ยต้องไปศึกษากันเอานะครับว่ามันอัพอะไรแต่ละอาชีพอัพไม่เหมือนกันนะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะทุกคน ถ้าเราจะไปเวลเนี่ยแล้วเราไม่มีปาร์ตี้เนี่ยเราจะหาปาร์ตี้ได้ยังไง ถ้าเราจะเดินไปขอเขาอย่างเงี้ยมันก็อาจจะช้าหรือว่าเราไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนของของ map ถูกไหมเราลองกดตัวนี้ครับตัว P กดตัว P ขึ้นมานะครับ มันจะมี map บอกอยู่เห็นไหมว่า map ไหนบ้างนะครับที่หัวตี้อยู่นะ อันนี้จะเป็นชื่อของหัวตี้นะครับ แล้วก็นี้เป็นชื่อของปาร์ตี้จำนวนคนนะครับ อ่า ก็จะมีบอกนะครับ คือเกมนี้สามารถปาร์ตี้ได้ทั้งหมด หก คนนะครับ ก็ต้องดูนะ ตัวข้างหน้าเนี่ยเลข ห้า ข้างหน้าเนี่ยคือจำนวนคนในปาร์ตี้นะครับ สูงสุดที่รับได้คือ หก คนนะครับ เท่ากับว่าปาร์ตี้นี้ยังไม่เต็มนะ ขาดอีกหนึ่งท่านนะครับ ก็ลองมาเลือกเลือกดูนะครับ อ่า ประมาณนี้ เราจะไปเก็บเลเวล map ไหนนะครับ เราก็ลองดูนะครับ หลังจากนั้นอ่ะเราก็กดขอเข้าไปได้ครับนี่ พอติ๊กใช่ปะเราก็ double click เข้าไปนะครับ มันก็จะถามว่าต้องการส่งคำขอเข้าร่วมปาร์ตี้ไปถึงอ่าคนนี้ไหมก็นี่ครับ ก็กดเข้าไปก็ได้อ่ะหรือถ้าเกิดสมมุติว่าเราไปอยู่ที่ map นั้นแล้วเราเราต้องการจะสร้างปาร์ตี้เองนะครับ เราก็มากด create party ตรงนี้ปุ๊บนะครับ แล้วก็เลือกเอานะ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ผมจะสร้างปาร์ตี้กด หก แล้วก็มาฝั่งนี้ครับ east this นะครับ ไม่ใช่อันนี้นะ อันนี้คือมันจะเก็บเลเวลให้กับพระได้ไวขึ้น แต่ส่วนตัวแล้วถ้าเกิดคนในปาร์ตี้เยอะผมแนะนำว่าให้เลือกเป็น east ดีกว่านะครับ อ่า มันจะเป็นแบบนี้ครับ แบบที่เขาใช้ใช้กันนะ และอันนี้ก็เป็นตั้งชื่อปาร์ตี้ ส่วนใหญ่เขาก็ไม่ตั้งกันนะครับ เขาจะดูที่ map เป็นหลักนะครับ อ่ะสาม พอเราเลือกเสร็จแล้วให้เรากดโอเคไปครับ นี่ มันก็จะมาเด้งอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ถามว่าอยู่ตรงไหนนะครับ อย่างตัวนี้ใช่ไหมตัวผมนี่หมูกระทะนะครับ อีลิม อ่า อยู่ที่เมืองนะครับ อ่ะ พอเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ เกิดแบบว่าเราไม่ได้อยากจะเก็บเลเวลและเราอยากจะออกตี้แล้วทำไงอ่ะ กดตัว G ขึ้นมาครับ กดตัว G ขึ้นมา แล้วก็กดตัวนี้ครับ withdraw นะครับ นี่ถอนนะครับ ถอดถอนปุ๊บ อ่าเราก็กดออกจากปาร์ตี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ friend ก็อยู่ในหน้าของตัว G เหมือนเดิมนะครับ ทุกคน โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับฟังก์ชันนี้ อ่าเซิร์ฟนี้สามารถกดสลับรถได้ด้วยครับ เนี่ย นะ โดยที่เราเนี่ยกด W นะ แต่ว่ามันต้องมีรถก่อน ซึ่งรถเนี่ยสามารถซื้อได้จากตรงนี้นะครับ เติมซื้อแหวนตัวนี้เพื่อมาใช้กับปูกับกุ้งได้นะ แหวนตัวนี้นะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้เติมซื้อนะครับ อ่า ประมาณนี้ก่อน แล้วก็ระบบวาร์ปนะครับของเซิร์ฟนี้นะครับ กดตัว C ขึ้นมานะทุกคน เราสามารถวาร์ปได้ แต่ว่ามันจะต้องมีเงินแล้วก็ชื่อเสียงด้วยนะครับ ถ้าไม่ผิดนะ ชื่อเสียงอาจจะต้องมีด้วย แต่ว่าเงินเนี่ยต้องมีแน่ๆครับ แล้วก็เลเวลอาจจะต้องใช้ด้วยนะครับ อ่า ประมาณนี้สำหรับ การวาร์ปตรงนี้นะครับ กดตัว C นะ ก็วาร์ปไป map ต่างๆได้ หลักๆก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับฟังก์ชันต่างๆ ที่จำเป็นจำเป็นของเกม Seal Online ในเซิร์ฟเวอร์ Seal Rebirth นะครับ